สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อี พี นี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาอัปเดตนะคะสวนผลไม้นะคะที่เราปลูกลงไปในแปลงสวนยางพารานะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ที่เคยชมคลิปของครูทับทิมนะคะ ก็จะเห็นว่านะคะครูทับทิมได้ปลูกมาประมาณสามปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สี่นะคะ หรือว่าแล้งที่สี่นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ปีนี้เรายังไม่ได้รดน้ำเลยนะคะเพื่อน ถ้าเพื่อนๆที่เคยชมนะคะ หรือเคยดูคลิปจะเห็นว่าครูทิมก็เป็นวิธีการคือใช้แค่เรือดูดน้ำเนาะมารดน้ำในช่วงหน้าแล้ง แต่ว่าปีนี้แล้งเร็วนะคะ ฝนทิ้งช่วงเร็วมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าผลไม้ครูทิมจะเป็นยังไงบ้าง ก็เลยลองมาดูนะคะว่าเราจะมีการวางแผนในช่วงหน้าแล้งจริงๆยังไงนะคะ ก็คือช่วงหน้าแล้งที่เขาจะแล้งจริงๆมากๆก็ประมาณช่วงมีนาเมษาใช่ไหมเพื่อนอ่าซึ่งที่ผ่านมานะคะครูทิมก็จะใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้เรือดูดน้ำมาช่วยเขารดน้ำเพราะว่าอ่าอย่างที่พวกเราเห็นไปก่อนหน้านะคะ ว่าแปลงของเราเนี่ยเราเป็นการทดลองนะคะ โดยที่ไม่มีระบบน้ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราใช้น้ำฟ้าน้ำฝน เพียงแต่ว่าช่วงหน้าแล้งเราก็ช่วยพยุงเขาโดยการใช้เรือดูดน้ำ หาน้ำที่อยู่ใกล้แถวแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้สวนเพื่อที่จะมารดเขาให้ให้ ไม่ไม่ตายในช่วงหน้าแล้งเฉยๆนะคะ อัน อี พี นี้นะคะก็จะเป็น อี พี ที่มาอัปเดตนะคะ อี พี ก่อนหน้าล่าสุดจำได้ว่าเป็น อี พี ประมาณสองร้อยแปดนะคะทีมก็มาเล่าถึงปัญหาของการปลูกผลไม้ที่อยู่ในแปลงสวนยางพารานะคะว่าปัญหาหลักๆมันคืออะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็กลับไปดูได้ แต่ว่า อี พี นี้ก็มาเป็นอีกแรงหนึ่งของปีต่อมานะคะครูทิมก็มาอัปเดตให้ดูนะคะเพื่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้างไปดูเลยค่ะ พาเพื่อนๆมาดูชนิดแรกนะคะ จริงๆมันมีอีกชนิดหนึ่งอยู่ฟากทางโน้นนะคะเพื่อนแต่ว่าอาจจะด้วยว่าพื้นที่เข้าสูงจากระดับน้ำเพราะว่าน้ำจะอยู่ฝั่งทางโน้นเนาะ แต่มันก็เป็นแค่บ่อน้ำที่ไม่ไม่มีน้ำเยอะเท่าไหร่แต่ความชุ่มชื้นอาจจะมีเพื่อน เพราะฉะนั้นฟากทางโน้นนี่ครูทิมมามองแล้วว่า อ่าอีกสองล็อกเนี่ยที่ครูทิมปลูกไปนี่นะคะ <coughs> เขาอาจจะอยู่ที่สูงมากเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นต้นกาแฟเพื่อน ตายหมดเรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งเจ็ดต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยพามาอัปเดตต้นที่ยังไม่ตายนะคะ อันนั้นเขาตายปีที่แล้วเขาก็ตายเหลือประมาณสองสามต้นนั่นแหละนะคะ คือเราพยุงเขาแล้วเขาไม่รอดนะคะ ทีนี้พามาดูต้นลองกองนะคะครูทีมจะปลูกสลับนั่นเพื่อนนะพอแถวนี้แถวนี้จะว่างแล้วก็จะไปปลูกสลับแถวโน้นนะคะ ปลูกประมาณห้าหกชนิดนะคะเดี๋ยวจะพาเป็น เพื่อนๆไปดูเป็นชนิดชนิดไปนั่นแหละนะคะลองกองก็รอดอยู่นะคะเพื่อนรอดอยู่นะคะ แต่ก็ไม่โตนะคะ อย่างที่ครูทิมบอกไปก่อนหน้าว่า เราทำใจอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนว่า รากของยางพาราน่ะมันจะขึ้นมา แย่งอาหารนะคะ ใน อี พี สองศูนย์แปดเพื่อนไปดูเลยนะคะครูทิมแงะแกะขึ้นมาให้ดูนะคะว่า ก็ก็โหดร้ายมากแต่ว่าวิธีการก็คือเดี๋ยวปีนี้ครูทิมก็จะทำอีกนะคะก็คือต้องใช้แบบ อาจจะใช้เสียมหรือจอบนะคะตัด ระบบรากเขานะคะแล้วก็รดน้ำเข้าไปโตดีอยู่นะคะเพื่อนก็ได้อยู่นะคะ อ่าถือว่ามันมันไม่ตายน่ะ นะอย่างที่บอกไปเกือบทุก อี พี นะคะว่าครูทิมจะ เป็นการลองซะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าก็เห็น เอฟ ซี หลายท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่ามัน มันไม่น่าจะโอหรอกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยลองหลายๆชนิดดูนะคะหลายๆชนิดดูว่า อันไหนจะรอดสำหรับแปลงสวนยางพาราของเรานะคะ บางท่านก็บอกว่าอันนี้ก็โตอยู่นะคะไม่ตายก็ได้อยู่นะคะ บางท่านก็บอกว่า ถ้ามันโตสักระยะหนึ่งอ่ะเราก็ต้องโค่นยางพาราทิ้งแต่เราไม่คิดจะทำอยู่แล้วนะคะเพื่อนเพราะว่าเรา เราได้มีรายได้จากยางพาราเป็นหลักนะคะเพียงแต่ว่าเราเสียดาย พื้นที่พื้นที่ที่อยู่ ที่ว่างเราก็เลยหาอะไรมาปลูกลองดูเพื่อง่ายๆเพื่อนลองดูนะคะ อันนี้ ก็ไม่ตายนะคะ อันนี้ก็คือต้น ลองกองนะคะต้นลองกอง อันนี้ก็เหมือนกันนะคะต้นสุดท้าย ต้นลองกองก็รอดอยู่นะคะ ชนิดต่อมานะคะก็คือต้นมังคุดนะมังคุดถ้าเพื่อนๆดูตั้งแต่แรกๆที่ครูทิมมาพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยนะคะจะจะต้นเล็กกว่าเพื่อน นะคะพอมาปีที่สามโอเคเขาก็ยืดขึ้นมาหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นมังคุด เขาเรียกว่ามังคุดตอนนะเพื่อนนะนะคะ ต้นเล็กตอนที่ซื้อมานะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาบ้างนะคะ ปลูกใช้คำว่าปลูกตามมีตามเกิดจริงๆนะเพื่อนๆมันต้องเข้าใจนะคะต้องเข้าใจมังคุดด้วย ต้องเข้าใจคนปลูกด้วยนะคะ นะคะ อ่าเดี๋ยวก็คงจะมีวิธีการให้เขา รอดในแล้งนี้นะคะ ปีที่แล้ว อี พี ก่อนหน้าก็มาอัปเดตโดยการก็คือเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะคะเพื่อนนะคะก็คือเป็นปุ๋ยสำหรับ ผลไม้พวกนี้นะคะซึ่งตอนนั้นก็ซื้อมากระสอบละแพงพอสมควรนะคะเพื่อนนะ ได้ได้ได้นะคะ อันนี้ยังไม่แล้งเท่าไหร่เนาะนะมันเพิ่ง ที่มาถ่ายคลิปก็ ปลายมกรานะเพื่อนเหมือนกับ อี พี สองศูนย์แปดเลย อี พี นั้นก็ อารมณ์ประมาณนี้แหละคือช่วงเนี้ยแต่ว่าปีที่แล้วมัน ฝนไม่ทิ้งช่วงนานขนาดนี้เพื่อน ปีที่แล้วเนี่ยฝนนี่หมดเร็วมากใช่ไหม ฝนหมดเร็วมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็น่าจะแล้งไว นั่นแหละเราก็เลยมามาดูด้วยแหละแล้วก็มาอัปเดต นะคะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆดูนะคะ ตัวนี้ ก็เริ่มแล้งแล้วเพื่อนดูสภาพพื้นที่เขาก็รู้เนาะ ความเขียวที่เขามีมันอาจจะเขียวเพราะว่ามันยังไม่ มันเขียวจากร่มไม้ชายคาของยางพารานี่แหละเพื่อน นี่นะคะ ต้นนี้ก็จะตาย จะรอดน่าจะไม่รอดนะคะ อันนี้ก็คือมังคุดนะคะ ต้นต่อมานะคะคือเงาะ เพื่อนๆเงาะนี่รอดแต่ว่าในความรอดเนี่ยเราจะได้ ผลผลิตไหมเนี่ยมันก็อีก อย่างหนึ่งแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ งั้นเพื่อนก็กดติดตามครูทิมไว้นะคะ เข้ามาดูว่าครูทิมอ่ะจะได้กินเงาะที่ปลูกในแปลงสวนยางพาราไหมแต่ลำต้นสูง ดีมากนะคะ สูงดีมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับอีกสองชนิดที่เราปลูกไปนะคะ แต่ว่าก็ เขาจะทนแล้งไหมนะคะอันนี้ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะเพื่อนเนาะ นะ ต้น ในครึ่งหนึ่งของต้นยางพาราแล้วนะคะ สำหรับเงาะนะคะ เดี๋ยวคงจะได้มาดูแลเขาในช่วงหน้าแล้งบ้างนะคะเพราะว่าเราปลูกไปแล้วเนาะเพื่อนเนาะก็เสียดายนะคะ ก็ เอาเป็นว่าดูแลเท่าที่เราดูแลได้เนาะ เพราะว่าเราก็มีภารกิจอยู่นะคะ ภารกิจเราก็เยอะเนาะเพื่อนเนาะ ช่วงไหนที่เรามาดูเขาได้เราก็มาดู อันนี้คือเงาะเพื่อน เงาะ ชนิดที่สามนะคะ ก่อนที่จะไปดูอีกสองชนิดนะคะพาเพื่อนๆมาดูแหล่งน้ำของครูทับทิมก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็คือเป็น บ่อน้ำที่ทีมขุดขึ้นมาก็ก็ลึกพอสมควรนะคะก็ถึงแล้งอยู่นะคะหมายความว่าถ้าเราแบบจะใช้รดผลไม้นี่ก็พอได้อยู่นะคะ อันนี้ก็พอได้เราก็จะใช้เรือดูดน้ำดูดขึ้นมานะคะแล้วก็ตักไปรดนะคะ อ่าชนิดต่อมาอันนี้อันนี้เป็นของแถมนะคะเป็นต้นอะโวคาโดนะคะไม่รู้จะรอดไหมนะคะอะโวคาโดมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะพอดีน้องเคยเอามาให้ลองปลูกนะคะเป็นอะโวคาโดกิ่งตอนนะคะ ก็เห็นเขียวอยู่นะคะเพื่อนอ่า มาดูอีกชนิดต่อมานะคะ ก็คือต้นมะไฟนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี สังเกตดูนะคะทุกคลิปเนี่ยนะคะ ต้นมะไฟนะคะพีคสุดแล้วนะคะเพื่อน <laughs> พีคสุดก็คือ เขามีโอกาสน่าจะได้แบบ ให้เราได้รับประทาน ดอกผลนะคะ นะคะ เพราะว่าได้ยิน หลายท่านนะคะที่มาเล่าให้ฟังว่าถ้าปลูกในแปลงสวนยางพารานี่ได้ได้กินนะคะคือต้นมะไฟเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกดอกได้ผลผลิตในช่วงปีไหนเนาะ ปัจจัยมันก็ขึ้นหลายๆอย่างแหละเพื่อน นะแต่วันนี้ก็คือแบบมาอัปเดตให้เพื่อนดูนะคะ อันนี้ต้นมะไฟเราก็ปลูกชนิดละไม่กี่ต้นนะคะเพื่อนเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะก็คือเราก็ทดลองอยู่เนาะ ทดลองแล้วก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ ถ้าติด ผลผลิตหรือไม่ตายก็ได้กินก็เออก็ดีไปแล้วก็เป็น อ่าภูมิปัญญาเป็นภูมิความรู้เล่าให้กับ ท่านอื่นฟังว่าเออมันได้อยู่นะอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนก็เอาไปทำนะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องเป็นทำเป็นธุรกิจปลูกขายปลูกอะไรเนาะเพื่อนเนาะ ปลูกกินต้นนี้ พีคเลยนะคะมะไฟ อ่ะ ก็อย่างละหกเจ็ดต้นนะคะอันไหนรอดเราก็กิน ไม่รอดก็ไม่เป็นไรเพื่อน เพราะว่าเกษตร ผู้ทีมทำเกษตรไม่ค่อยมี ทฤษฎีไม่ค่อยมีหลักการอะไรเยอะนะคะเราก็ลองลองศึกษาบ้างแล้วก็มาลองเองนะคะ คือแบบ หลักการไม่เยอะนะ หลักการอะไรไม่เยอะ จะเป็นคน ที่ทำเกษตรแบบ หลักกรูมากกว่านะคะก็คือ เราเรียนรู้แล้วก็ทำไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชนิดสุดท้ายค่ะแต่ว่าดูแล้วนะคะมะไฟน่าจะได้กินกว่าเพื่อนนะเพื่อน ไปดูชนิดสุดท้ายกันค่ะ ชนิดสุดท้ายนะคะเพื่อนก็คือเป็นชนิดที่ทุกคนลุ้นกันมากเนาะ ก็คือต้นต้นทุเรียน ทุเรียนเนี่ยปลูกในบ้านปลูกในที่ที่แบบน้ำอุดมสมบูรณ์ก็รอดยากเนาะ เพื่อนเนาะ นี่ยิ่งมาปลูกอยู่ในแปลงสวนยางพาราอ่ะเพื่อนดู <laughs> ความ ความแห้งแล้งของเขานะคะหลายคนก็ บอกไว้อยู่นะคะว่าไม่น่าจะรอดนะคะเราก็เออ ก็ดูไปนะคะ อ่าดูว่ามันจะเหลือปีแล้งเนี่ยมันจะเหลือกี่ต้น นะคะแต่ก็มีแนวความคิดอยู่ว่าน่าจะ ย้ายที่ย้ายอะไรให้เขาอยู่แต่ว่าดูก่อนนะคะว่าเราจะว่างไหมนะคะเพื่อน อ่ารู้สึกว่าจะมีแบบ เออคุณสามีเพิ่นน่าจะเอาน้ำมา ลดให้เขาอยู่นะคะ รดก็คือใช้น้ำ ใช้ถังน้ำนะคะ ตัก ในบ่อที่คุณดิมให้ดูเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเทให้เขากัน นะคะ เพราะว่ามันเรามาตอนเกือบจะเที่ยงนะเพื่อน อันนี้ก็ต้นโอเคอยู่นะคะ โอเคอยู่ แต่ว่าเขาจะรอดไหมแรงนี้นะคะ ส่วนอีกสองต้นนั้นก็คือแบบ เขาเรียบร้อยไปตั้งแต่แรงที่แล้วนะคะ มาไม่ทัน แรงก่อนหน้าโน้น เป็นแรงที่เราแบบ ช่วงโควิดนะคะ เราออกมาไม่ไม่ได้ช่วงนั้นน่ะ ก็เป็นปัญหาอยู่หาเหลืองมาแล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็เหลืองมาละ จะรอดไหมนะคะ ไกล ไกลแหล่งน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็คือไปตั้งแต่แรงที่แล้วนะคะ ตัวนั้นก็เกือบไปนะคะ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้มาดูครูทีมอัปเดต ผลไม้ชนิดต่างๆ ปัญหาอุปสรรคที่เราเจอ มาแล้วสามปีนะคะ และปีนี้เราก็ต้องสู้กันใหม่นะคะเพื่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะไว้นะคะ เพื่อ อามาดูครูทีมอัปเดตนะคะ คลิปดีๆ คลิปอื่นๆอีกมากมายนะคะ หรือมาอัปเดตผลไม้ในแปลงสวนยางพาราต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ